เดอะทาทานาโนสองพันยี่สิบหกเมกเอเซอร์พรายซิ่งรีเทนวิดเอคอมพลีทเรดิไซน์ targeting ออเบนไรเวอร์ฮูนิทคอมแพตพลักติคาลิตี้บัจจจ์แปรนิมบิลิตี้แอนด์เลเวลเช็คกิ้งเอสมอลฟีริง once known as the world's most affordable car The New Nano Rinn e Megane d i t s e l S-S m a s t e r Greener City car that b l นซ์ s s i n a b i l i t y w i t h s m a r t Innovation The Equus Design i s a Major Upgrade from the Original The 2026 Nano Feature s l i g e r More Aerodynamic Silhouette with c u r e d Body Line r e d ILS and a wider Front Grill for a More Confident Look The Compact Proportion are still Ideal for Type City Street and Narrow Parking Space But now the Styling Feel Much m o r r e e f i n e d and Contemporary นิวอร่อยวิวชาร์เปอร์ไฮไลท์ยูนิตแอนด์ดีไซน์บัมเปอร์กิฟต์อินเอเยลฟูลเออร์บันเรดดี้เพอร์ซอนอลิตี้อันเดอร์เดอะฮูดเดอะสองพันยี่สิบหกนาโนเอสเอ็กซ์เทสทูคาร์บอนทูเวอร์ชันเอเปทรัลวารีนวิดเอสมอลแปดร้อยลูกบาทเซนติเมตรทรีไซลิงเกอร์เอนจิ้น for อันทราเอฟฟิเชนซีแอนด์เอฟวูลี่อิเล็กทริกเวอร์ชันไอเดียแอดซีโร่เอมิชชันเออร์บันโมบิลิตี้เดอะเปทรัลโมเดลโปรนิวอาราวสี่สิบห้าถึงห้าสิบฮัสต์พาวเวอร์ อินัป for short c o m m u t e w and City Airland w i d e m a i n t i n i n g Excellent Fuel Economy Figure The EV v e r s i o n USA e s s m a l l l i t h i u m Ion Battery Offering a r a n g e of a r o u n d 150 to 180 k m on a f u l l Charge Ideal for Daily Run and l o w c o s t Operation Performance is Focus e on is o f u s and Economy and e Both Version s are Design e d for smooth City Driving with Responsive Steering Tight Turning Radius o s and Light Handling เวอร์ชันพรีวิชอินสแตนท์พ็อกนักกิ้งอิดส์เซอร์ไพรซ์นี้กรี๊ปออฟเดลี่อินทราฟิกท็อปสปีดเรมินโมเดสมาราว80-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบัดทัชมอลดันอินอัพสำหรับเมืองยุสคัสเซสในสายเดอร์เคบินเดอร์2,026นาโนอิดเซอร์ไพรซ์นี้สเปเชียลสแตนท์ทูสมาร์ทแพคเกจจริง despite อิดสมอลฟูดปริมแทสกูดลีกรูม for for adults with improved seat comfort and quality material throughout A-Modern Dashboard, How-A Digital Instrument Cluster, A-Touch Screen Infotainment System with Bluetooth and Smartphone Connectivity, and Rotary Control for Air Conditioning. The layout is clean, minimal, and functional, with thoughtful storage areas for daily essentials. Safety has seen a b o o p t w i forward with dual airbags, ABS, EBD, rear parking sensor, and a e r e i n f o r chassis structure. นาโนนาวีโมเดลคลาสสิกมาตรฐานไวส์เดลคิปปิ้งเวทและคอสเทชั่งท่าทางสปอร์ตคิวออนบิลดิ้งเอคาท่าฟอร์เดิเบิลบัสดัสและคอมเพลมิดออนเบสิกเซฟตี้และคอมฟอร์ตยูนิฟีเจอร์อินคลูดเรเจนเนอเรทีฟเบรกิ่งในเดอร์อีรีโมเดลสมาร์ทโฟนเบรกคอนโทรลสำหรับล็อกกิ่งสตาร์ทติ้งและเบรคโคล่แท็กกิ่งแอนด์ออฟชั่นอลโซลาร์รีฟพาร์เนลฟอร์ทริกเลชชชิ่งออสซิอเรียลซิสเต็ม แทฟทีเวนแอนด์อีโคโหมดไลฟ์วิ่งเซ็ตติ่งทูสครับเอาเรื่องออฟฟูร์เอฟฟิเชนซี่เดพินดิงออนฮาวเดอร์ไนส์ยูสเดอะนาโนบิเกสเทรนด์รีเมนอิดวาลูอิดส์ดีไซน์ทูบีแอนด์เอนทรีพอยต์อินทูเพอร์ซอนัลโมบิลิตี้ฟอร์ยังไนเวอร์ซิตี้ดับเบิลยูเลอร์แอนด์คอร์สคอนเสียร์ตัมมิลลิส์วิดโล่รันนิ่งคอร์อีซีเมนเทนแนนแอนด์เอคอมแพตฟอร์มแพตเตอร์แดทฟิสซิมิแวร์อิดเดลิเวอร์ฟรีด็อกวิดเอาท์เดอะเอ็นเป็นฟอร์ฮ นานโนสองพันยี่สิบหกคลายอินสปอร์ตแอสเดอร์พิพอสคาบ้านดิสทามอินสมาร์เตอร์ฟรีเนอร์และเวอร์เทอร์บิลฟอร์เดอะโมเดิร์นเวิลด์เวอร์เทอร์ยูรูคิ่งฟอร์ยูเฟิร์ตคาร์เอเซคชั่นแฟมิลี่เบรหิเกิลออเรคลีนแอนด์ซิมเพิลเวสทูแก็ทเทอร์ลอว์เดสิตี้เดิร์นนูนานโนอีฟบูฟเดสเกรดดิ้งแครนสตีลคัมบิ่นสมอลล์หกเจ็ด